ไปคั้นน้ำนะครับทำพวกเครื่องดื่มจะหอมมากนะครับมีกลิ่นที่หอมนะครับแล้วก็จะไม่เฝื่อนไม่ขมเพราะว่าตัวเปลือกเขาเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็จะไม่มีเม็ดส่วนใหญ่นะครับเวลาเราไปคั้นน้ำเนี่ยถ้ามีเม็ดเนี่ยเม็ดมันจะแตกแล้วทำให้